วันนี้นะคะผมจะพาทุกคนพาเจ้าโชกุนแล้วก็โชยุนะคะ ไปทำ Vaccine ครั้งที่หนึ่งค่ะ มาดูกันว่าเด็กๆจะกลัวหรือเปล่านะคะ แล้วคุณหมอจะแนะนำให้ทำ Vaccine ตัวไหนบ้างนะคะ ไปกันเลยอยู่ข้างหน้าตรงนี้จะเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะ ใส่กระเป๋าได้เลยนะคะ โอ เค ถ้าพาเด็กๆไปหาคุณหมอนะคะสำคัญที่สุดคือตัวน้องจะต้องหอมด้วยนะคะ ใช้แชมพูนะคะ เป็น dry shampoo นะคะ เช็ดตัวให้น้องก่อนนะคะ น้องจะได้หอมๆคุณหมอจะได้ไม่บ่นนะคะว่าน้องเหม็นนะคะ นี่ ถามด้วย เออเก่งมาก เก่งมากๆเลยเด็กเก่งยังเก่งที่สุดนะคะเท้าของเขาแชมพูนะคะ น้องอาจจะไม่ค่อยชอบนะคะแต่เดี๋ยวต่อไปน้องก็จะเริ่มชินเองนะคะ น้องก็จะเริ่มชินเองนะคะเป็นตัวนี้นะคะที่ผมใช้ โอเคค่ะวันนี้เราได้พาโชยุแล้วก็โชกุนไปทำ Vaccine ครั้งแรกเรียบร้อยแล้วนะคะ อาจจะต้องมาเล่าย้อนกลับไปเนื่องจากว่าบุ๋มอะ อยากที่จะอาบน้ำก่อนที่จะพาน้องไปทำ Vaccine นะคะ บุ๋มก็ได้ทำการอาบน้ำให้น้องเรียบร้อยเสร็จปุ๊บพอพาน้องไปถึงที่คลินิกเอ่อที่โรงพยาบาลสัตว์เรียบร้อยปุ๊บอะค่ะ ทางคุณหมอก็แจ้งว่าน้องอะไข้ขึ้นสูงมาก อาจจะเป็นเพราะว่าบุ๋มเพิ่งอาบน้ำให้น้องมา แล้วก็ไม่ได้เป่าขนให้แห้งในทันที ก็คือแค่เช็ดหมาดๆแล้วก็เป่าพัดลมให้น้อง ก็อาจจะทำให้น้องอะแบบเป็นไข้ได้เลยนะคะ แล้วก็บุ๋มก็เลยได้ทำการพักเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ก่อนที่จะพาน้องกลับไปรอบที่สองในวันนี้นะรอบนี้คุณหมอก็ได้ทำการเอ่อถ่ายพยาธิให้ด้วยนะคะสำหรับน้องๆทั้งสอง แล้วก็จะมีในส่วนของเอ่อเขาเรียกว่า ยาหยดนะคะขจัดในส่วนของเห็บหมัดมาให้ด้วยนะคะ ในส่วนนี้คุณหมอได้สอนวิธีการใช้คร่าวๆ แล้วก็คือสมมุติเราแกะตัวแพ็คตัวนี้ออกมานะคะ แบบนี้นะคะ แล้วคุณหมอก็ให้เปิดตัวนี้ออกมานะคะ เปิดออกมาเสร็จปุ๊บให้เรา ปุ๊บตัวเนี้ยเข้าไปนะคะ แล้วมันก็จะติดตัวแท่งที่เป็นตัวเปิดออกมา หลังจากนั้นให้หยดลงไปที่บริเวณหลังคอของน้องจุดที่น้องเลียไม่ถึงนะคะ แต่คุณหมอแนะนำว่าให้น้องแยกกันตอนที่เราหยดเอาไว้ทิ้งไว้ก่อนสักแป๊บหนึ่งนะคะ ให้คิดว่าตัวยาเข้าไปซึมเข้าไปในเต็มที่ก่อนนะคะ แล้วค่อยให้น้องเล่นด้วยกันเพราะว่าการน้องเลียในส่วนของยานะคะ ในนี้ก็จะมีคำแนะนำด้วยอยู่ข้างหลังตัว Cat Passport อยู่ที่หน้าสุดท้ายนะคะ ตัวนี้คุณหมอก็บอกว่าหยดหนึ่งครั้งสามารถป้องกันได้ยาวนานถึง สิบสอง สัปดาห์นะคะ ซึ่งจะสามารถหยดได้อีกครั้งก็คือเดือนหน้าเลยนะคะ ก็คือวันที่ สิบสาม August นะคะ วันวันนี้ไปวันที่ สิบสาม ตุลานะคะ ในส่วนนี้จะสามารถกำจัดได้ทั้งเห็บหมัดแล้วก็ไรที่อยู่ในหูของน้องด้วยนะคะ แล้วก็ปรสิตอื่นๆที่อาจจะมีผลต่อร่างกายของน้องด้วย ตัวนี้สามารถใช้ได้ตั้งแต่แมวอายุ เก้า สัปดาห์ขึ้นไปนะคะ ใช้ได้ทุกสายพันธุ์เลย การฉีด Vaccine หรืออะไรต่างๆก็ตามแต่หรือว่ายาถ่ายพยาธิอะไรอย่างเงี้ยเอ่อคุณหมอจะดูจากน้ำหนักของน้องนะคะ อย่างโชยุเนี่ยน้ำหนัก หนึ่งจุดสี่ กิโลสำหรับที่ชั่งวันนี้นะคะ แล้วก็โชกุนเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า กิโลนะคะ แต่จริงๆเขาเป็นพี่น้องเกิดมาคอกเดียวกันวันเดียวกันเลยนะคะ แต่ก็ด้วยอุปนิสัยและวิธีการกินที่แตกต่างก็เลยทำให้น้องอะน้ำหนักต่างกันขนาดตัวต่างกันด้วยและด้วยโครงสร้างด้วยนะคะเอ่อสำหรับค่าใช้จ่ายเบ็ดเสร็จที่หมดไปวันนี้นะคะ ของโชยุตัวเล็กกว่านะคะ ห้าร้อยแปดสิบ บาทค่ะ แล้วก็ของโชกุนนะคะ ทั้งหมด หกร้อยสี่สิบห้า บาทค่ะ เบ็ดเสร็จทั้งหมดวันนี้นะคะ สองบิล หมดไป หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า บาท ในส่วนนี้ก็คือทำ Vaccine สองตัว ถ่ายพยาธินะคะ แล้วก็ได้ตัวยากำจัดเห็บหมัดมาด้วยนะคะ ผมคิดว่าไม่แพงเลยนะคะ ที่ผมไปก็คือที่โรงพยาบาลสัตว์สุขุมวิทนะคะ อยู่ตรง เอ่อ ถนนปรีดีพนมยงค์นะคะ ซอย ยี่สิบหก ถ้าจำไม่ผิดนะคะ คุณหมอน่ารักมากนะคะ แล้วก็พี่ๆที่ดูแลน่ารักมากๆเลย แต่ด้วยสถานการณ์ของโควิดเนี่ย เอ่อ เราจะไม่สามารถเข้าไปถ่ายทำข้างในในส่วนของ เอ่อ operation ต่างๆ ที่คุณหมอทำให้กับน้องได้ เนื่องจากว่าคุณหมอจะต้องป้องกันในส่วนของโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะ ก็มารีวิวเพียงเท่านี้ ใครมีคำถามเพิ่มเติม อยากจะถามอะไรในส่วนของ เอ่อ การเลี้ยงน้องๆ หรือว่าอาหารที่น้องๆกิน หรือว่าอะไรที่อยากจะรู้เกี่ยวกับโชยุแล้วก็โชกุน แล้วก็วิธีการดูแลน้องแมวเล็กนะคะ ก็สามารถถามบุ๋มเข้ามาได้ข้างใต้คอมเมนต์เลยนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
หาคุณหมอไหม หาคุณหมอลงกระเป๋าเลย หาคุณหมอเร็ว